หลวงปู่จือเนี่ยคุณลองในขณะที่คุณดูรายการอยู่คุณกด Google เข้าไปนะคะ
หมอบีเขาเคยไป
หมอบีไม่เคยซื้อพระเครื่องของใครมาก่อน
ฮะ
อืม
หมอบีมีเงินเท่าไหร่ซื้อพระเครื่องของปู่จือ
อืม
แล้วบอกเป็นพุทธหมอบีปกติจะด่าเรื่องพระเครื่องใช่ไหมนะ
ครับ
ครับพี่
แต่ปรากฏว่านั้นบอกเป็นพระที่พุทธคุณดี
ฮะ
เป็นพระที่สามารถเอาเงินของลูกศิษย์ลูกหามาสร้างเขื่อนให้ชาวบ้าน
อืม
อืม
มีน้ำใช้น้ำกินได้จนถึงทุกวันนี้ก็บอกเป็นเทพเจ้าแห่งสายน้ำ
เขายกย่องท่านเลยพระราชมงคลวัชราจารย์หลวงปู่จือพันธ
ครับ
เนี่ย
มุตโต
ฮะ
ผู้หลุดพ้นจากพันธะทั้งปวง
อืม
พระองค์นี้เป็นพระอริยสงฆ์ที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและก็เสียสละมากอายุแปดสิบปีนะครับ
ครับ
สี่สิบเก้าพรรษา ผมอยู่กับแกมาในยี่สิบปี
อ๋อเหรอ
<laughs> ผมอยู่
จังหวัดอะไรนะพี่
จังหวัดชัยภูมิ
ชัยภูมิ
ครับ
หนองบัวระเวผมเนี่ยไปอยู่ที่ตั้งกับกุฏิไม้ไม่มีอะไรเลยนะ
อืม
แกแบบโอ้โหเมตตาทุกคนใครมาเมตตามากแล้วเป็นศิษย์หลวงพ่อผาง
ฮะ
เนี่ยแล้วแกเสียสละปู่มีบาทใบเดียวเอาปู่มีบาทใบเดียวปู่สร้างฝ่ายน้ำหกร้อยล้านนะเนี่ยหกเจ็ดร้อยล้าน
หกร้อยล้าน
โอ้โห
โอ้โห
เพราะชาวบ้าน
สร้างเพื่อให้ชาวบ้านได้มีน้ำ
ใช่
ถูก
ใช้
ทุกวันเนี่ยที่แต่ก่อนเนี่ยงัวต้องขุดดินกินน้ำอ่ะเดี๋ยว
น่ะ
เออ
นี้อุดมสมบูรณ์ไร่นาเป็นแสนไร่
เพราะฝายที่ท่านสร้างนี่แหละ
พืชได้เพราะฝ่ายที่ท่านสร้าง
โอ้โห
ลำเชียงทาเนี่ยเนี่ยที่ที่ติดกับวัดเนี่ย
ฮะ
น้ำนี่ไม่เคยแห้งอุดมสมบูรณ์มาก
ฮะ
เออ
แล้วชาวบ้านเนี่ยได้ยกย่องให้ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งสายน้ำเนี่ยนะครับคือเนี่ยองค์นี้เป็นพระอริยสงฆ์แล้วก็ผมถือว่า
ครับ
เป็นพระอรหันต์อีกองค์หนึ่งในหัวใจผมเพราะผมเนี่ยจะไปถือศีลที่
โอ้ของจริง
เธอรู้ใช่ไหมองค์เนี้ย
วัดนี้
ใช่ครับพี่บอยท่า
มีบาท
ตอน
พระจันทร์
อืม
บอยท่าพระจันทร์เชื่อมากใช่ไหม
เชื่อมาก
ครับ
ทุกคนเชื่อองค์นี้มากเจ้าของบริษัทมหาชนหลายๆคนเชื่อเออพระองค์นี้มากเพราะอะไรรู้ไหมพระอะไรอ่ะจะสร้างอ่างเก็บน้ำได้อ่ะ
ครับผม อืม
แล้วไม่เคยจับตังค์เลย
ไม่เคยจับตังค์
โอ้โห
เอาคุณไปถวายวางเลยไม่ยุ่งเลย
โอ้โหนี่บริสุทธิ์มาก
มีบาทอันเดียว
เออ
เออตังค์ไม่จับ
ครับ
นะ
เออ
โอ้โห
เห็นบอกมีปาฏิหาริย์ตอนที่สร้างฝายด้วยใช่ไหม
ฝายน้ำเนี่ยคือมันพัง
ครับ
พอฝายน้ำจะพังแล้วชาวบ้านก็บอกว่าหลวงปู่อย่าลงไปเนี่ยแกลงไปเหยียบสามที
สร้างเท่าไหร่ก็ไม่ได้
เออ
ฝายอยู่ยันทุกวันเนี้ยปู่เพราะเขาก็ชมว่าปู่ปู่เก่งบอกปู่ไม่เก่งหรอกเทวดาช่วยอะไรอย่างนี้
คือ อ่า
คือพญานาคอ่ะ
อ๋อ
เหมือนแบบไปทับรังมันอ่ะแล้วมันก็แกล้งอ่ะ
อ่าอ่าไปจะไปรับทับรังเขา
อ่าอ่าตรงนี้มีมีเลยแกก็บอกว่าเล่าแล้วคนเดี๋ยวจะหาว่าเราคุย
อ่ะเล่าอ่ะพี่อ่ะพี่เล่า
เออเออเล่าเล่าสักหน่อยอยากรู้
เขาว่าปู่เล่าให้ฟังว่ามันขึ้นมาเนี่ยนะแบบว่า
คือชาวบ้านเห็นหมดเลยนะ
รังมัน มีสองตัวนะปู่เขาบอกมีสองตัวไอหมาพันนอกอ่ะไออะไรอะล็อกไวเลอร์ตัวใหญ่ๆอ่ะ
หรอ
เออ
มันวิ่งหนีมานั่งข้างๆปู่มันสั่นขาสั่นอะหมายังกลัวเลย
เออ
โผล่มาเนี่ยแบบหัวใหญ่เลยนะ
เห็นเห็นกันเลยเหรอ
เออเห็นเห็นไปแล้วก็แล้วอีกตัวอะมาช่วยปู่เขาว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วผายน้ำเนี่ยก็คือปู่ก็บอกว่าในในจิตแกอธิษฐานบอกให้ย้ายนะเราจะมาทำประโยชน์
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้กั้นน้ำเรากั้นให้น้ำจากน้ำชีเนี่ยกั้นให้มันหนีมาทางนี้ให้ชาวบ้านจะได้ใช้ไม่ได้ปล่อยทิ้งไปเปล่า
อืม อืม
เนี่ยแกก็ไปนั่งสร้างเราก็แบบ
ไปเจรจากับพญานาค
คนมานิมนต์เนี่ย ไม่มีอะไรเลยปู่บอกเราจะไปช่วยเขาได้ยังไงไฟน้ำเราตังก็ไม่มีเราเป็นพระบ้านนอกเนาะป๋องเราก็เขานิมนต์เราก็นึกถึงว่าชาวบ้านมีบุญคุณกับเราเขาใส่บาตรให้เรากินเราต้องไปช่วยเขา
อืม
อืม
แกก็ไปช่วยสร้างจนเสร็จเนี่ย
อืม
ขุดดินเองเอาไปเอารถเพื่อนเขามีเพื่อนเอารถแมคโครมาช่วยรถสิบล้อมาช่วยขนดินถมอ่ะ
ก็คือลงมือทำเองด้วย
เราทำเอง
โอ้โห
ก็ค่าน้ำมันบางทีก็เชื่อเขา
โอ้
นี่นี่เพิ่งใช้หนี้เขาหมดนะค่าน้ำมันน่ะ
โอ้โห
หกร้อยกว่าล้านน่ะ
<laughs> เนี่ยเป็นพระที่เสียสละไหม
โอ้ท่านเสียสละจริงๆนะ
หมอบีอ่ะที่แบบไม่เคยเชื่ออะไรเลยอ่ะ
เออ
โอ้
ก็ใช่ใช่
หมอบีบอกใช่กราบพระองค์นี้สักครั้งในชีวิต
แล้วแล้วพระพระพระที่ท่านเสกทุกทุกองค์ที่ท่านเสกทุกรุ่นเนี่ยดีหมดคนที่ไปพกมีประสบการณ์ต่างๆนานาเยอะแยะแล้วเสร็จแล้วท่านทำเนี่ยท่านไม่ได้หวังอะไรเลยท่านเมตตาท่านเมตตามาก
ฮะ
นะฮะอย่างที่บอกหลวงปู่จือ
เนาะ
นี่นี่นี่
ตอนนั้นอ่ะ
อ๋อรุ่นนี้
เออพี่ป๋องเอามาให้มาดามทั้งหมดตอนนั้นสี่ร้อยองค์อ่ะ
อันนี้เนี่ยเนี่ยตอนนี้มีสามร้อยแค่นั้นนะเพราะว่าเนี่ยเป็นเป็นเนื้อผงนะแล้วมีจีวรท่านมีเส้นผมท่าน
ตอนนั้น มีจีวรท่านมีเส้นผมท่าน
อยู่ในนี้นะบางอันมีจีวรนี้ขายกันแปดเก้าร้อยเลยนะเนี่ย
องค์ละแปดเก้าร้อยนะ
<laughs> แล้ว
แต่วันนี้เนื่องจากเป็นแมรี่คริสต์มาสจริงๆมาดามอยากให้คนคนหนึ่งที่สมมติวันนี้ชีวิตคุณเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะลองกราบพระอรหันต์สักองค์หนึ่ง
โอ้ ครับ
องค์นี้เป็นพระอรหันต์ที่ยังมีชีวิตอยู่จริงๆนะฮะ
ครับ
อืม
ถ้าสมมุติจะบอกท่านเมตตาเนี่ยแสดงธรรมเนี่ยเชื่อไหมบิณฑบาตทุกเช้านะ
ทุกเช้าใช่
ท่านไม่เคยจับเงินเลยแม้แต่บาทเดียว
อืม
อืม
อย่างที่วัดเขาเขาบอกว่าถ้าสมมติคุณมีความรู้เชื่อเรื่องพญานาคเนี่ยอย่างที่บอกเขื่อนอ่ะตอนแรกสร้างเท่าไหร่อ่ะ
ครับ ก็สร้างไม่ได้ดินถล่มหมด
ดินก็ ดินถล่มลงมา
ใช่ใช่จะรั่วอย่างเดียว
ท่านต้องไปเจรจาพญานาคแต่ก็เล่าไปแล้วเหมือนจะเหมือนนิทาน
จนพญานาคยอมย้าย
อืม
จนมาไม่ใช่ยอมก็อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
ถิ่นฐาน เออยังอยู่ใช่ไหม
แต่ก็คือก็สร้างโบสถ์ให้เขาไง
คือแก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 
เออ
ถูก
เก่ง
เก่งแกแกสื่อได้แล้วแกก็ด้วยจิตของแกบริสุทธิ์นะฮะผมว่านะอย่างเราเราไม่รู้เรื่องหรอกแล้วแล้วมีคนมาถามปู่พญานาคมีจริงเปล่าเราบอกแล้วเขาจะเชื่อเราไหม
ฮะ อืม
เออเราก็บอกว่าตราบใดที่มีศาสนาพญานาคเป็นคู่บารมีว่ะ
เออ ก็คุ้มครองศาสนาอยู่
ใช่
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์